หรือคนโบราณหรือคนผู้ฉลาด ตื่นปุ๊บมาเนี่ย ต้องให้ราศีจับ เดี๋ยว นั่นคือพุทธมงคลที่เกิดขึ้น แก่เราทั้งหลาย หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ ต้องให้สง่าราศีคารวะโบราณว่าต้องให้ราศีจับ จับที่หน้า ถ้าหน้ามีราศีจับ ไม่ต้อง ไปเสริมสวยตกแต่งทาแป้งทาลิปสติก แต่หน้าจะสวยเปล่งปลั่งออกมาด้วยบารมี ด้วยความดีแห่งราศี คนมองแล้วอยากมองอีก จ้องแล้วอยากจ้องอีก
แม่แก้วสาริกา โสภา ผ่อง ส่งสำเนียงเสียงร้อง เออ
หมูย่างแซ่บอีหลีว่างั้นกาแฟอร่อย ข้าวต้มอร่อย แถมด้วยอะไรเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวตาคุณ ในกระบวนสองเล่มบูชาพระธรรม พระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แต่ย่นย่อลงมา ดอกไม้เป็นการบูชาพระสงฆ์ พระสงฆ์มาต่างชาติต่างกูลต่างชั้นวรรณะ แต่มาแล้วอยู่ในศีราจารวัตร อภิวาเทมิ ธัมมังนามัสสา มิ วามโนสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ ปุญญาเขตังโล กัสสา ติ คือเราสวยเราดีตลอด สมัยพุทธเจ้าเรียกว่านางวิสาขามหาอุบาสิกาซึ่งเป็นโยมผู้หญิงที่อุปถากพระพุทธเจ้าอุปถากพระสงฆ์ เขาได้รับบารมีกระแสธรรม อ่ะดังนั้นตื่นเช้ามาเสกคาถามหานิยม ว่าตามนะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดูอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเศษเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิเป่าลงที่ฝ่ามือเพียง หอมเลยมั้ง ลูกที่กระหม่อม ลูกที่หน้าอก ลูกที่ปากเยอะๆ ตัวเหม็นๆจะได้ไม่ออกมา อาราธนาศีลพร้อมกัน ตามใจ มายังพันเต
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กรุณาโมทิตาอุเบกขา ปารามิสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา เนกขัมมะปา สัมปันโน เน รามิสัมปันโนอุเบกขา ปรมัตถปา รามิสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา โมทิตาอุเบกขา ปา รามิสัม มิ นามา มิหา ทรัพย์สินสมบัติภายนอกใครมาขอจะให้ทั้งหมด แม้แต่สังขารร่างกายใครต้องการตาจะควักให้ต้องการแขนจะตัดให้ บารมีเต็มคือหลุดพ้นบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์อริยมรรคอริย ผลเกิดขึ้นใน จิตใจกิเลสโลภะโทสะโมหะหมดไปจากใจนั่นก็เรียกว่าบารมีเต็ม แต่เราทั้งหลายหลายท่านหลายคนหรือรวมแม้แต่หลวงพี่ด้วย คือเราก็เกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีเหล่านี้ถ้าถามว่าเกิดมาทำไม ตอบให้ตรงประเด็นก็เกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมี